โอเคแล้วตัดไปดูเลนล่าะครับเลนล่าพยายามฟาร์มกันอยู่นะครับอย่างดีๆนะครับอ่าฟอร์ดดอยเข้ามาต่อกันไปนะครับแต่เขามีรีเจนนะครับนะรีเจนทั้งคู่เลยจังหวะน,นี้อ้าวเลนล่าโดนบุกแล้วเรียบร้อยนะครับน้องรูมีการเปิดอันติขึ้นมานะครับแล้วอันติของเพนานั้นได้ช่วยชีวิตเอาไว้แต่จุงน่าทนจะแย่แล้วครับไม่มีพิวแล้วเดาเมจไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นต้องแยกย้ายกันออกไปนะครับฝั่งแดงมาถึง4ตัวเลยทีเดียว โอเคนะผมนะมีการดูดจากมาหลอดนะครับเป็นการค่มคูให้ทาร่ากลับไปก่อนครับแต่ไม่กลับนะครับผมนะเรียบร้อยครับผมอุย้ยรับตีหรือเปล่าเนี่ยไวโอเลตไวโอเลตก็มาโดนรับตีกลางวงแบบนี้พยายามจิกิ่งออกกิ้งออกไปได้ไม่ได้นะครับผมนะ่นเลยทำการยิงใส่ยิงใส่หรือไงแล้วก็ฟันโอเคมาหลอดอยู่กลา,างวงบังกรอนไล่แล้วเรียบร้อยมีการซ้อนมาเรียบร้อยครับเปิดอติทาร่ากับปั่นกลางวงโอ้โหน้องภูสวยมากเก็บไปได้สองอลิสจัดการไปได้หนึ่งโอเคครับมอตส์จัดการจัดการลูกน้องไปนอนโอ้โหทางฝั่งสีฟ้านะครับไม่มีครรตยนะับดีชวิออู่ โอ้โหเป็นชัยชนะที่พลิกล็อกมากเลยนะครับสำหรับทางฝั่งสีฟ้านะครับผมนะตายไปถึง3ตัวเลยทีเดียวโอเคครับแล้วนะทำการดันกลางนะครับผมนะอย่างง่ายดายนะครับยอนต้องถอยแล้วนะครับโดนอินเวดขนาดนี้อับดุลรอออกข้ามเมืองกระโดดตีใส่อริสคึงรอโดนอีกทีโดนอีกทีไหมโดนทีหรืดดอเปล่าโดนอีกทีตายไปจนได้อับดุลรอออกข้ามเมือ,มองพยายามวิ่งหนีนะผมนะสก,กิลหมดแล้วจังหวะน,นี้แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ตายนะครับนะลิงจอเจียยังโดดได้อยู่โอเคครับนะมีการปะทะกันอยู่ตรงนี้นะครับเดมอนดาดนะครับโอ้โหเรีย โอ้อันตีโดนขัดนะครับผมสำหรับมาล้อนะครับใช้การไม่ได้เลยวันนี้ต้องถอยไปจุนวิทเข้ามาซ้อนหน้านะครับสำหรับซัพพอร์ตนะครับตอนนี้ทีมฟ้ากำลังแย่นะครับปล่อยเลดเกมไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าฝั่งตัวเองมีแต่ซัพพอร์ตเท่านะส่วนอลิสหวังเป็นเลดเกมไม่ได้แน่เรียบร้อยครับตายไปนะครับจุนทำการแช่ลิงไว้โอเคลิงเจี๊ยกลิงแช่ลิงโอ้ไม่กอดไม่ตายนะครับผมลิงกระโดดออกไปได้ โอเคครับทาร่าพยายามทำหน้าอยู่นะครับแล้วก็สโลของกระธาเฟรดดี้นั้นทำให้พวกเขาทั้งสามคนไม่สามารถไปต่อได้นั่นเองนะครับติดหนืดไปกนเป็นแถวเลยทีเดียวโอเคครับทาร่าก็ไปโดดกลางวนะครับตบใส่มอทอร์สล่วงลงไปเอาละครับยังไงต่อนะครับฟอร์ดอพยายามที่นะครับมีการปาสโลมาเรียบร้อยครับติดหนืดติดนั้ฟันที่หนืดยิงนกนะครับผมโอโหหาผัวก็ไม่ได้แล้วแบบนี้ ยังไงล่ะครับฟันป้อมต่อไปนะครับแต่ฟันทามเฟนดี้ไม่ยอมยิงต่อเซนทาระทาร่าก็จะตายโดนป้อมยิงล่วงลงไปนอนโอเคครับพยายามยิงใส่ป้อมยิงนิดเดียวนะครับรถถังยิงป้อมแตกลิงกระโดดกลับมาเรียบร้อยครับโดนใส่ตบใส่โอเคตบใส่เรียบร้อยเพนาเพนาเรียบร้อยไวโอเลตไวโอเลตตายไปก่อนแล้วเพนาก็ตามไปอีกหนึ่งรายโอเคขณะนี้ยอนยอนยอน,ยอนโดนซัพพอร์ตฆ่าตายโอ้ oh my god ออลิสลงไปนอนเช่นกัน โอเคมาล่อทำการโดดเข้าไปเลยครับผมเรียบร้อยแนละ้วทำการดูขึ้นมาหนึงพยายามโดดเข้ากลางวงแล้วเจอปันเจอปันสู้ทีมสีเขียวแย่แล้วไวยโอพยายามสแตนกราวไว้แต่ก็ไม่รอดครับมีเขียวก็ไม่ช่วยอะไรโอเคจังหวะน,นี้น้องภูน้องภูพยายามปันเข้าล้วงกองหลังแต่ไม่ได้นะครับต้องถอยชี้องค์ฉีออกมาก่อนมาล่อรับตีให้รับตีไม่ไหวแล้วยอนมันซอยแรงเหลือเกินมีการโดดเข้ามาในป้อมนะครับอินเวทหนักมากโอเคครับแล้วก็แยกย้ายกันออกไปนะครับพยายามโซนไว้นะครับฟันทันเฟรดดี้ยิงชุ้มกันเพื่อนนะครับผมนะเพื่อให้เพื่อนหนีรอออดดกไไป้ โอเคนะจังหวะนี้ก็ยอนก็จะทําการได้ป้อมล่างต่อนะครับนะเอาให้มันแตกนะครับผมนะจังหวะนี้สองฝักสีฟ้ากันไม่อยู่อยู่แล้วนะครับไวโอมาทําไมคนเดียวทําไม่ได้หรอครับพยายามมาซ้อนหลังนะครับนะแต่ว่าก็การป้อมไม่ทันแล้วยังไงครับน้องฟอดดอยนะครับฟอดดอยพยายามทิ้งหลังนะครับแล้วก็เปิดหมัดแดงกันไปยังไงครับวิ่งถอยวิ่งถอยอ้าวฟันทาเฟนดี้ยิงคุ้มกันเพื่อนแล้วคุ้มกันเพื่อนแล้วไงติสโลติสโลแต่ว่าก็มีดักอยู่ในป่านะครับผมนะโอ้โหลุงแก๊งแบกไดมอสอย่าเพิ่งถอยทำการโดดลงพื้้นจจ่อลลมมมมเรรรียยบบคัาไโดด เอาละครับพยายามดูนะครับแล้วมอตพยายามสับใส่ไวโอเลตไวโอเลตโดนสับกัรกระบะเรียบร้อยชี้องคเลือดแดงพยายามถอยแต่ก็โดนทาร่าปั่นตายไปเช่นกันโอ้ยทำยังไงดีครับจุนจุนอันตีใส่ล้มไปแล้วนี่ครับผมนั้นไม่โดนใครเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าทาร่าก็เก็บย้อนไปได้นะครับผมลิงยังอยู่ตรงนู้นแต่ว่าทาร่าพยายามที่จะมาเจอกับทาร่าวยกันทาร่าฝั่งแดงแทบเลือดไปเหลือแล้วยังไงดีทำการดูดดูดดูดโอ้โหไม่กอด บุกเข้ามังกรเรียบร้อยนะครับมังกรตัวแรกจะตกเป็นของใครกันแน่นะครับดูเหมือนบิการนิวยังไม่รู้นะครับโนเนมถอยไปเรียบร้อยแล้วโนเนมพยายามคุมโซนไว้ให้นะครับแล้วเพตาเปิดอันตีมาแล้วลึดทีเดียวออแพนด้ากิ้งโดเข้าใส่กาวุวกบกองหลานครับโอแพนด้าเลยเรื่องนิดเดียวเท่านั้นแล้วจังหวะนี้มังกรมังกรโดนแย่งเรียบร้อยแล้วครับก็ตกเป็นของฝั่งสีแดงที่ได้ไปนะครับผมนะจัดการไปได้โดยไวโอเลตโอเคนะครับซีมอนพยายามจะมาเก็บมังกรนะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วเช่นกันจังหวะนี้นะครััััััััับบบบบพยยยยยาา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 มมมมมมจจะะะตต่อออออออเเเเข้้้้้้แแลลลลววววโโคคคคิินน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 กกกกกกก็็็ดดดงงงรรรรฟทหหหชไปปืฉๆผ โอเคซีมอนโผมาแล้วครับโดนตีกลางวงเรียบร้อยครับลิชาร์ดนะครับโดนครึ่งหลอดครับแล้วก็เอสคิวเก็บไปโดยซีมอนเรียบร้อยบิยบ๊คุกโดนแช่โดนแช่โดนแบบแบบนี้ก็จัดการไปได้นั่นเองนะครับแบบง่ายๆเลยนะคอร์สเจอนาคอร์สนะครับสองห้าสี่เจ็ดประทะโอคินโอคินพยายามบิ๊กตามนะครับนะแต่ก็สองห้าสี่เจ็ดก็รอดไปได้ โอเคข้างบนนะครับผม2เอ้ยน,อ 45, น็อด5้าสี่ห้าะพยายามีกเก็บป้อมแต่ซีมอนบินบล็อกม,มาแล้วแล้วก็ตีใส่เรียบร้อยครับมีการโดนมาตีกับโอ้โหใครรูนแรงกว่ากันเรียบร้อยครับปั๊กตีไปตีมาเอาโอคินตเตรียมมาซ้อน,นครับแล้วก็เปิดอันตีใส่ทีเดียวลิงไม่มีกระโดดมีการบินดักหน้าบินดักง่ายที่ฟันตูดฟันตูดสอยยิง,ยง,ยงเอา้ามีการติดหินแล้วก็ตายไปโอ้โหติดขอบสนามก็มาครับจังหวะน,นี้โอเคนะครับเหมือนเมื่อกี้ฝ่ายที่รามังกรไม่ได้จะเป็นฝ่ายของ ทางฝั่งเตียวเซียนนะครับผมนะจะังหวะนี้โนเนมเข้ามาตบแล้วนะครับน่ะลิงทำการถอยลิงเปิดอันติสตันกันไปแล้วครับแล้วก็โดนตอมใส่โนเนมโนเนมวิง่งสู้สู้ไม่ถอยแพนด้าต้องสู้แพนด้าอยู่ไหนไหนโอ้เรียบร้อยครับลิงซีมอนกลับมาแล้วสตาร์ใส่ลิงอีกตัวหนึ่งต่อ5-4-5ทำยังไงครับมีการแชร่แล้วก็เปิดเอ็กซ์คิวจัดการกันไปโอ้คินนั่งจับปัญะก็โดดเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ถอยกันไปนครับเป็นการโปล่ในเองบิสคุมอยู่กองหน้ายังไงครับถอยออกไปนะครับผมน่ะอ้าว2 เอาครับซิมอนพยายามที่จะมานะครับผมแล้วก็โดนช้าใส่โดนยิงโดนยิงตายไปแล้วก็โดนปั่นโดยทาร่าเก็บไม่ได้นะครับส่วนโอคินาจัคก,ก็พยายามที่จะเข้าไปล้วงนะครับแต่ก็เปล่าประปโยชน์เช่นกันนะครับต้องถอยออกมาก่อน